JK โนแนะนำบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ อยู่บอพร้อมกับที่ดินขนาด 1 งาน 58 ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคา 950,000 บาท สามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ อยู่ในอำเภอโนนไทยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย 20 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอขามสะแกแสง 16 กิโลเมตรนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนขนาดใหญ่ค่ะ มีร้านค้าขนาดใหญ่ทั้งร้านขายปลีก ร้านขายส่งนะคะ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ คุยกับเจ้าของที่ดินโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีทะเบียนบ้านให้เรียบร้อยค่ะ 950,000 บาท ติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปอ่านข้อมูลเบื้องต้น และควรเดินทางไปชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ